นึกว่าชื่อนี้มาแต่แรก เปิด ห้า ชื่อเล่นดาราดัง ที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นชื่อจริง ถ้าพูดถึงชื่อเล่นของเหล่าดาราดังก็มีอยู่หลายคนเลยทีเดียวค่ะ ที่ถ้าเราเรียกชื่อขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะรู้ทันทีว่าหมายถึงใคร แต่ใครจะไปรู้ว่าชื่อเล่นที่พวกเราเรียกเขาอยู่นั้น อาจจะไม่ใช่ชื่อเล่นจริงๆของเขาก็ได้ แล้ววันนี้จะมีดาราดังคนไหนที่เรามักจะเข้าใจชื่อผิด และชื่อเล่นจริงๆของเขามีชื่อว่าอะไรกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า แอนทองประสม เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วแอนทองประสมนั้นก่อนจะเข้าวงการบันเทิงและเป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ เคยมีชื่อจริงว่าศรีจันทร์ทองประสมมาก่อน และมีชื่อเล่นตั้งแต่กำเนิดว่าบุ๋ม โดยแอนเผยว่าจริงๆแล้วคุณแม่ของเธอเป็นคนตั้งชื่อเล่นว่าบุ๋มให้ตั้งแต่เด็กๆ และชื่อจริงแต่เกิดก็คือเด็กหญิงศรีจันทร์ทองประสม ซึ่งที่มาของชื่อนั้นก็มาจากคุณยายเป็นคนตั้งให้ เพื่อให้สอดคล้องกับคุณแม่ที่ชื่อว่าศรีจิต แต่หลังจากนั้นคุณแม่ก็ได้เปลี่ยนชื่อให้กลายมาเป็นแอนทองประสมมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับสี่ ปัญญานิรันดร์กุล หรือชื่อเล่นที่เรียกกันจนติดปากว่าเสี่ยตาปัญญา เจ้าของ Workpoint ผู้สร้างสรรค์รายการสุด create ให้กับประเทศไทย ที่ก็ไม่ได้มีชื่อเล่นว่าตามาตั้งแต่แรกๆ เพราะมีชื่อเล่นจริงๆว่าเปียง รวมไปถึงชื่อและนามสกุลจริง ที่เรารู้จักกันในชื่อปัญญานิรันดร์กุล แต่จริงๆแล้วชื่อจริงของเสี่ยตาปัญญามีชื่อว่าปัญญากิตินิรันดร์กุล แต่ตอนนี้จะให้มาเรียกว่าเสี่ยเปียงก็คงจะไม่ชินกันแล้ว พอเรียกว่าเสี่ยตากันมาจนติดปากแล้วใช่ไหมล่ะคะ อันดับสาม ลุลากัญญารัตน์ นักร้องสาวที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ใครจะไปรู้ว่าจริงๆแล้ว ชื่อเล่นจริงๆของสาวลุลานั้นชื่อว่าตุ๊กตา ซึ่งชื่อลุลาเกิดขึ้นเพราะเจ้านายเรียกชื่อไม่ชัด คนก็เลยได้ยินเป็นลุลา เลยเรียกเจ้าตัวกันว่าลุลากันทั้งบริษัท ซึ่งก่อนหน้านี้สาวลุลายังได้อยู่วง ทู บี คำวัน และใช้ชื่อว่าตุ๊กตา แต่ตอนนั้นไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าไหร่ ก่อนจะได้โอกาสทำอัลบั้ม Bossa Blossom ทู และไม่อยากใช้ชื่อตุ๊กตาเพราะมันซ้ำอันเดิม และเลือกใช้ชื่อลุลาตอนเพลงตุ๊กตาหน้ารถ จนกลายเป็นลุลาที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นั่นเอง อันดับสอง เจนนิเฟอร์คิม นักร้องดีว่ารุ่นใหญ่อย่างเจนนิเฟอร์คิมนั้น ที่หลายๆคนเรียกเธอว่าเจคิมกันมาทั้งวงการ แต่ใครจะไปรู้ว่าเจ้าตัวนั้นมีชื่อเล่นว่าไก่ และชื่อจริงว่าพรพันธ์ชุนชัยมาตั้งแต่เกิด ส่วนชื่อเจนนิเฟอร์คิมนั้นมาจากที่เจ้าตัวตั้งขึ้นเอง โดยเจ้าตัวนั้นให้เหตุผลว่าตัวเองนั้นตัวใหญ่เหมือนเฟอร์นิเจอร์ และหน้าก็ดูเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เด็กๆ จนเพื่อนๆเรียกเธอว่าเฟอร์นิเจอร์ซิม แต่คำว่าซิมนั้นดูแก่ไป เจ้าตัวก็เลยเปลี่ยนจากซิมเป็นคิม และเปลี่ยนจากเฟอร์นิเจอร์เป็นเจนนิเฟอร์ จนกลายเป็นเจนนิเฟอร์คิมที่เรารู้จักกันมาทุกวันนี้นั่นเองล่ะค่ะ อันดับหนึ่ง กันกันตะถาวร พระเอกและพิธีกรคนเก่ง ที่เรียกได้ว่าตอนนี้นั้นงานชุกอย่างมาก ตั้งแต่เปลี่ยนบทบาทมาชิมลางการเป็นพิธีกรกับสังกัด Workpoint ที่ทำให้เจ้าตัวนั้นเฉิดฉายในวงการบันเทิงมากขึ้น จนกลายเป็นพิธีกรหนุ่มที่ได้ฉายาสามีแห่งชาติไปเลยทีเดียว และก็ไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อกันกันตะถาวร แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าหนุ่มกันนั้นมีชื่อเล่นจริงๆว่าฟลุก ซึ่งเป็นชื่อที่คุณแม่ตั้งให้ แต่พอหลายๆคนเรียกเจ้าตัวว่ากันมาจนติดปาก เลยทำให้หนุ่มกันได้ใช้ชื่อนี้ในวงการบันเทิงมาตลอดนั่นเอง
และนี่ก็คือชื่อเล่นจริงๆของเหล่าดาราดังที่เรานำมาให้ทุกคนได้ทราบกัน และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ